GaoGame Kuroko Toy shop รับพรีออเดอร์สินค้าจากการ์ตูนญี่ปุ่น เกม ซีรีส์ ชุดคอสเพลย์โมเดลของสะสม และของใช้งาน ยังอีกพวกแก ยังไม่รีบสแกน QR Code อีก add ไลน์ซะ
ไปฮะ10 ครั้งเนาะ อ๋อพี่ไม่ไปดูใน YouTube เหรอ อ๋อ มีหลายช่องทางฮะ เศษซึนะ โอ้ได้ไปแล้วเนี่ย เศษโอ้ยมีแต่เศษตัวละคร โอ้ยเศษอุปกรณ์อีก เรียบร้อย
舞い戻ってきました。
ได้ SSR อีกตัวแล้วครับผม โอ้โห เป็นโครุโดะมุคุโร่นะฮะ โอ้โห ถือว่าคุ้มอยู่เนาะ ตอนนี้มี SSR อยู่2ตัวแล้ว
กราบสวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับช่องของเรากับไข่ไม่เก๋าแต่เราเก๋าเพราะเราคือ GaoGame โอเคครับผมมาพบกับ GaoGame อีกเช่นเคยครับผมวันนี้พามาในเกม Hitman Reborn อีกแล้วครับผมหลังจากที่คลิปข้างต้นครับผมที่สุ่มไป 10 อันนะแล้วก็ได้ตัวละคร SSR มาอีกหนึ่งตัวแล้วครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยว่าตัวละคร SSR ตัวที่ได้มาเมื่อกี้ครับผมเป็นตัวละครตัวไหนแล้วก็มี skill อะไรน่าสนใจกันครับผมไปดูตัวละครกันได้เลยนะฮะ ตัวละครที่เปิดได้เมื่อกี้ก็คือคนนี้เลยครับผมมาโรคุโดมุคุโร่นั่นเองครับผมนี่ฮะตัวละครตัวนี้นะครับผม SSR นะฮะตอนนี้ตัวละครตัว SSR มีอยู่แค่ 4 ตัวนะครับผมเปิดได้มา 2 แล้วนะตัวแรกก็คือนะฮะซึนะภาคอนาคตแล้วก็ตัวที่ 2 เป็นตัวนี้ครับผมมุคุโร่นั่นเองครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะฮะ skin ของตัวละครตัวนี้กันก่อนเนาะมี 2 ชุดเนาะมีชุดเริ่มต้นกับชุดสีขาวอย่างนี้นะครับผมชุดสีขาวต้องซื้อในคูปอง 198 บาทนั่นเองนะครับผมโอเคเราไปดูครับผมสถานะต่างๆนะครับผมมาดูพรสวรรค์ของตัวละครกันก่อนครับผมพรสวรรค์ของตัวละครตัวนี้นะฮะนั่นก็คืออันนี้เลยครับผมผู้ช่วยเลเวล1นะฮะพรสวรรค์ตัวละครนั่นก็คือเมื่ออยู่ในสนามครับผมพลังป้องกันของศัตรูจะลดลง 5% นะครับผมเท่ากับว่านะครับผมเราจะโจมตีนะครับผมศัตรูได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับผมเรามาดู
รอบๆมันก่อนนะโอ้โหเท่มากเลยนะถืออาวุธ3ง่ามเลยครับผมแล้วก็ตา2สีด้วยนะฮะ ไปดูพลังครับผมการโจมตีพลังการป้องกันแล้วก็ HP นะครับผมพลังการโจมตีอยู่ในระดับ A นะครับผมก็ถือว่าไม่ได้มากนะเพราะว่าพลังการโจมตีของเกมเนี้ยมากสุดคือ S นะครับผมนี่คือระดับ A นะก็ไม่ได้สูงมากส่วนพลังการป้องกันเนี่ย B ครับผมอุ้ยถือว่าน้อยนะอันนั้นไม่เท่าไหร่มาดูพลัง HP ครับผมอุ้ยพลังของตัวละครตัวนี้อยู่ในระดับ C ครับผมถือว่าน้อยมากเลยนะครับผม แต่ก็จะเด่นในเรื่องของการโจมตีนะครับผมมาดู skill ต่างๆของมุคุโร่นะฮะมาดูที่ skill ที่1ครับผม skill นี้เลยครับผมนี่ฮะภาพมายาครับผมนะใช้เกรด30นะครับผมเกรดตอนนี้เรามีอยู่200นะอันนี้ใช้เกรดนะพลังงาน30ในการใช้ skill นะครับผมดูกันต่อครับผมมุคุโร่อัญเชิญภาพลวงตาและพุ่งไปด้านหน้าเมื่อโจมตีครับผมเป้าหมายจะเคลื่อนไหวตัวไปด้านหลังศัตรูอย่างรวดเร็วครับผมและสร้างความเสียหายครับกับ 400% เลยนะฮะโอ้โหอันนี้คือแค่เลเวล1นะเลเวล2เนี่ยเพิ่มทีละ20นะครับผมถ้าเลเวล2ก็420เลเวล3ก็440นะครับผม เลเวล4 460และเลเวล5 480ครับผมอันนี้คือ skill แรกนะไปดู skill ที่2ครับผม skill ที่2ชื่อว่านะครับผมมายาลงทัณฑ์นั่นเองครับผมมุคุโร่จะปล่อยภาพลวงตาเคลื่อนไหวไปด้านหน้าช้าๆนะครับผมเมื่อโจมตีโดนศัตรูแล้วนะครับผมศัตรูจะถูกควบคุมให้ลอยนะครับผมตัวกลางอากาศและโดนหอกโจมตีสร้างความเสียหาย 400% เหมือนกันครับผมแล้วก็เพิ่มทีละ20นะเป็น 420 440 460 และ 480 นะครับผมไปดู skill ที่3ครับผมเรียกว่าเพลิงโลกันครับผมมุคุโร่อัญเชิญนะครับผมเสาเพลิงออกมาโจมตีศัตรูนะครับผมหลังสะสมพลังงานนะเสาเพลิงกลุ่มแรกจะระเบิดจะมีเสาเพลิงกลุ่มที่2ที่ใหญ่กว่าระเบิดออกมาและสร้างความเสียหาย 1,000% โอ้โหเยอะนะเมื่อกี้แค่400นะแต่อันนี้ 1,000 ครับผมแล้วจะนะครับผมสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นตามเลเวลนะครับผม50นะครับผมอย่างเลเวล2ก็เพิ่มเป็น 1,050 เลเวล3เป็น 1,100 เลเวล4เป็น 1,150 และเลเวล5เป็น 1,200% เลยครับผมแล้วมาดู skill ulti ครับผมโอ้โห เรียกว่า skill สิงสู่นั่นเองครับผมมุคุโร่จะอัญเชิญนะครับผมบอลเถาวัลย์ออกมาเปลี่ยนตัวเองเป็นโคนสีดำแล้วย้ายไปในบอลอย่างรวดเร็วครับผมสร้างความเสียหาย 2,400% เลยเดียวครับผมโอ้โหเยอะแท้แล้วก็เพิ่มความเสียหายตามเลเวลฮะเป็นเลเวล2จะเพิ่มเป็น 2,520 อุ้ยเพิ่มทีละ120นะครับผมเลเวล3เป็น 2,640 เลเวล4เป็น 2,760 และเลเวล5 2,880 ครับผมโอ้โหเดี๋ยวเราไปดูครับผม skill แต่ละ skill ครับผมว่าจะมีรูปแบบ skill แล้วก็เอฟเฟกต์อลังการมากน้อยแค่ไหนครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปนะครับผม ไปผจญภัยในด่านสักด่านก็น่าจะได้รู้กันนะครับผมว่าเลเวลแต่เลเวลแล้วก็ skill แต่ละ skill นั้นจะโหดมากน้อยแค่ไหนครับผม เอานี้ดีกว่าฮะ ด่านไหนดีด่านนี้นะ 2.6 แล้วกันนะครับผมเริ่มฮะ นี่ฮะเดี๋ยวเราจะเอามุคุโร่มาเป็นตัวละครตัวเด่นตัวแรกนะฮะในการนะครับผมรีวิว skill แต่ละ skill นะครับผม ไปดูกันครับผม รอโหลดสักครู่นะฮะ ไปครับผม อันนี้เป็น skill หนึ่งครับผมเอาดูโจมตีปกติก่อนผมขอเปลี่ยนเป็น ตัวมุคุโร่ก่อนนะฮะ โอเคนี่ฮะการเดินปกติก็ถือว่า smooth ครับผมนะฮะ แล้วก็การโจมตีปกติก่อนนะโจมตีปกติจะเป็นการเอาสามง่ามฟันแล้วก็ทำให้ศัตรูเด้งขึ้นไปพร้อมนะครับผม โคลนสีดำแล้วก็กระแทกลงมาอย่างนี้ครับผมโอ้โห เอฟเฟกต์อลังการมากโอเคมาดู skill แรกครับผม skill แรกนะฮะ skill แรกครับผมนี่ครับผม นี่ครับผม skill แรกจะเป็นอย่างนี้นะ skill แรกนะฮะ เดี๋ยวฮะรอ cooldown skill ก่อน skill แรกครับผมเรียกว่าภาพมายาครับผมมุคุโร่อัญเชิญภาพลวงตาและพุ่งไปด้านหน้าเมื่อโจมตีครับผมเป้าหมายจะเคลื่อนไหวตัวไปด้านหลังศัตรูอย่างรวดเร็วครับผมอันนี้คือ skill แรกนะไปดู skill ที่2ครับผม skill ที่2ชื่อว่านะครับผมมายาลงทัณฑ์นั่นเองครับผมมุคุโร่จะปล่อยภาพลวงตาเคลื่อนไหวไปด้านหน้าช้าๆนะครับผมเมื่อโจมตีโดนศัตรูแล้วนะครับผมศัตรูจะถูกควบคุมให้ลอยนะครับผมตัวกลางอากาศและโดนหอกโจมตีสร้างความเสียหาย 400% เหมือนกันครับผมนะโอเคเดี๋ยวเรามาดู skill ที่3กันต่อนะนี่ ข้างหน้ามีอันตราย
行くぜ。
แลมโบ้15 ปีโอเค skill ที่3ครับผมเดี๋ยวเราหลบ skill ของแลมโบ้ก่อน skill ที่3ครับผม นะฮะ skill ที่3เรียกว่านะฮะเพลิงโลกันครับผม มุคุโร่อัญเชิญนะครับผมเสาเพลิงออกมาโจมตีศัตรูนะครับผมหลังสะสมพลังงานนะฮะเสาเพลิงกลุ่มแรกจะระเบิดจะมีเสาเพลิงกลุ่มที่2ที่ใหญ่กว่าระเบิดออกมาและสร้างความเสียหาย 1,000% ดู skill ulti ครับผมโอ้โห เรียกว่า skill สิงสู่นั่นเองครับผมมุคุโร่จะอัญเชิญนะครับผมบอลเถาวัลย์ออกมาเปลี่ยนตัวเองเป็นโคลนสีดำแล้วย้ายไปในบอลอย่างรวดเร็วครับผมสร้างความเสียหาย 2,400% เลยเดียวครับผมโอ้โหเยอะแท้ นี่แหละครับผมโอ้โห skill ulti นี่โคตรเท่เลยฮะโอเคฮะผมก็จะประมาณนี้นะถือว่าเป็นตัวละครที่โจมตีรุนแรงในระดับหนึ่งเลยครับผมแต่ว่า skill ป้องกันเนี่ยถือว่าน้อยมากเลยนะดูฮะโดนโจมตีแบบโอ้โห พลังเกรดลดลงเยอะมากนะครับผม แต่ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่แบบเนาะมันมีแค่นี้แล้วเนาะ ตัวละครSSR ที่มีอยู่ตอนนี้เนาะ ถือว่าโหดมากไหมผมก็ว่าไม่ได้โหดมากอะไรนะฮะตัวนี้นะฮะแต่ก็เก็บไว้ก็ดีครับผมเป็นนะฮะตัวละครที่มีไว้ในทีมก็ถือว่าดีกว่าไม่มีนะครับผม วันนี้ก็รีวิวจบแล้วนะครับผมกับตัวละคร SSR ตัวที่ 2 กับ มุคุโร่ตัวนี้นะครับผมมาท้ายนี้ก็อย่าลืมช่วยกันมากดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้GaoGameขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้ากับเกม Hitman Reborn วันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ